ไม่ใช่รุ่นเดียวไป
สวัสดีครับช่างเปรมจากร้าน Smile IT Service นะครับวันนี้นะครับผมมีเป็นเครื่องiPhone นะครับตัวนี้เป็น iPhone 13 Pro Max นะครับโมเดลเป็น A2643 นะครับผมก็เครื่องนี้เนี่ยลูกค้านำส่งเข้ามาในการเครื่องนะครับ หน้าจอเป็นเขียวจอเขียวจอขาวนะครับเดี๋ยวผมจะมีรูปก่อนซ่อมให้ดูนะครับ อันนี้นะครับอันนี้คือ เครื่องลูกค้าเลยนะครับจะเป็นอาการจอเขียวนะครับปิด force restart เครื่องปิดเปิดเครื่องใหม่แล้วก็ยังไม่หายนะครับยังเป็นอาการเดิมจอเขียวแล้วก็มีกระพริบกระพริบนะครับผมพอเรากดล็อกหน้าจอเนี่ยหน้าจอก็จะดำปกตินะครับแต่พอหน้าจอทำงานหรือหน้าจอเปิดขึ้นมาเนี่ย ตัวหน้าจอก็จะเป็นสีเขียวนะครับตัวนี้ สามารถนะครับลองแก้ไข ได้ครับโดยการบายพาสจอนะครับอาการเสียตัวนี้ส่วนมากเป็นที่ตัวระบบเช็ค refresh rate ของภาพหน้าจอนะครับทำให้ภาพหน้าจอเนี่ยมันแสดงผลผิดภาพ ก็เลยกลายเป็นสีเขียวสีขาวไปได้นะครับผมเกี่ยวกับ อัตรา refresh rate หน้าจอนะครับอันนี้คือที่ผมซ่อมไปนะครับจะเป็นการบายพาส วงจรของตัว refresh rate นะครับจากอีกจุดหนึ่งมาอีกจุดหนึ่งนะครับผมตรงนี้ก็ จบงานนะครับใช้งานได้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มีเครื่องเป็น iPhone นะครับ iPhone อาการจอเขียวจอขาวเนี่ยก็สามารถ ส่งให้ทางร้าน Smile IT Service ตรวจเช็คหรือซ่อมให้ได้นะครับผมก็ตัวนี้ใช้งานได้ปกติเลยนะครับเรื่องทัชสกรีนนะครับผม ใช้งานได้นะครับในการแก้ครั้งนี้เนี่ยก็ถ้าไม่สังเกตจริงๆหรือถ้าแบบไม่ได้คนที่แบบ ใช้ความละเอียดและเยอะมากๆเกี่ยวกับการ touch sampling หรืออะไรพวกนี้นะครับก็จะไม่เห็น ส่วนต่างอาการต่างเลยนะครับก็จะใช้งานได้ปกตินะครับทัชหน้าจอลื่นเหมือนเดิมนะครับหน้าจอก็แสดงผล ลื่นเหมือนเดิมนะครับอัตราเฮิร์ตซ์ตอนนี้น่าจะ120หรือ60 90เนี่ยนะครับก็ลื่นเหมือนเดิมนะครับดูไม่ออกนะครับว่าจอซ่อมมานะครับผมก็สาขาลูกค้าท่านใดที่มีเครื่อง iPhone นะครับคันจอเขียวจอขาวเนี่ยก็สามารถส่งมาทางร้าน Smile IT Service ซ่อมให้ได้นะครับผม ก็ก่อนจากกันไปขอฝากร้านไว้ด้วยตอนนี้ร้านมี10สาขาแล้วนะครับลูกค้าอยู่ใกล้สาขาไหนสามารถเข้าใช้บริการทุกสาขาเลยนะครับผมส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับลูกค้าสามารถเข้าหน้าเว็บไซต์แล้วก็แอดไลน์ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ช่างเปรมขอจบคลิปสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ